สวัสดีครับพบกับผมบักไอชแนลนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับผมรื้อแอร์หลังออกนะครับผมจะติดนี่นะครับเอาเสือลำแพนนะครับมาติดเป็นฝ้ารถนะครับเพราะผมรื้อออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูครับผมนี่ครับนี่ครับเลือกหมดแล้วครับอันนี้เป็นกันร้อนนะครับนี่เป็นคานครับผมนี่คานครับนี่เป็นกันร้อนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาติดนะครับ ครับรถก็จะลงแชล็กนะครับผม mm hmm. spend a day looking blank. Out the window out straight my tank. Stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. And my sorrow can't focus, I'm distracted, and I don't know. shine till you come through till you come back and see you, can't help myself I'm missing you, I can't stand this love alone don't make sense now that you're gone, till you come back and me see you, can't help myself There is so much I don't know. I lost count of my sense of direction. I am fighting against my own emotions. Can't focus, I'm distracted, and I don't. ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับทีแรกนะครับผมว่าจะยิงสกูยึดนะครับคานนะครับแต่ว่ามันไม่สวยนะครับ นี่ครับแสดงว่าจะยึดเนี่ยนะครับมันไม่สวยครับผมผมก็เลยยัดเข้าไปในล่องนะครับแล้วก็เอาคานนะครับไปทำสีใหม่นะครับเป็นสีดำนะครับแล้วผมก็เอาไว้บนคานเลยนะครับเนี่ยรเราเอา นนี่นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะทาแลกเกอร์นะครับทาเคลือบนะครับแบบไม้อย่างนี้นะครับ